สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอังคาร Good morning children. Good morning, teacher Ann. How are you today? I am good. I am great. I am wonderful. โอเค โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยเด็กดีมีจิตใจงามนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบสมองกันหน่อยเนาะ อ่ะ จับผม จับไหล่ จับผม จับไหล่ประมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง อ่ะเด็กๆขา เด็กๆทำตามครูนะคะ กรรไกร กรรไกร ไข่ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม อ่ะ ทีนี้ไปพร้อมๆกับครูแอนนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่กรรไกร ไข่ผ้าไหม <laughs> ใครทำได้เก่งมากเลยค่ะ เอาอีกรอบก็ได้ค่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกร ไข่หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่กรรไกร ไข่ผ้าไหม กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่กรรไกร ไข่ผ้าไหม อ่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในสาระที่สอง มารยาทการพูด มารยาทการพูดนะคะ ในการพูดก็คือการเปล่งเสียงออกมาใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้วเมื่อวานเรื่องมารยาทการไหว้เนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการพูดนะคะ เด็กๆคะ ในการพูดเด็กๆดูภาพเด็กสองคนนี้ค่ะ ผู้ชายเขาบอกว่าสวัสดีครับ ผู้หญิงบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ อันนี้พูดเพราะไหมคะ ค่ะ พูดไพเราะมาก เด็กๆก็เช่นกันต้องพูดไพเราะเหมือนน้องสองคนนี้นะคะ อ่ะ ในเรื่องมารยาทการพูดนะคะ การพูดที่เราจะต้องจำแล้วก็จะต้องทำให้ได้ ปฏิบัติให้ได้นะคะ ก็คือการพูดจาสุภาพมีหางเสียงครับ ผู้หญิงพูดค่ะนะคะ และเมื่อเราทำผิดต่อใครก็ตาม ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ เราจะต้องพูดคำว่า ขอโทษ ภาษาอังกฤษบอกว่า excuse me นะคะ ขอโทษ excuse me นะคะ และเมื่อใครทำดีกับเรา หรือใครให้สิ่งของเรา เราต้องพูดคำว่าขอบคุณ thank you thank you ภาษาจีนบอกว่าเชี่ยเชี่ยใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งครับค่ะพูดจาสุภาพสองขอโทษสามขอบพระคุณหรือขอบคุณนะคะ เด็กๆคะสามคำนี้เป็นคำที่ควรจะเปล่งออกมาจากปากเด็กๆประจำสม่ำเสมอไม่ลืมที่จะพูดคำเหล่านี้นะคะ ไม่อายด้วยที่จะพูดเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ ต่อไปดูค่ะ อันนี้เป็นภาพแม่ครัวหรือพนักงานขายอาหารกำลังยื่น ข้าวให้เด็กสองคนนี้อยู่ค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่ามารยาทที่ดีในการพูดเด็กสองคนนี้ควรพูดคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกว่า ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่า ขอบคุณครับ นี่ ภาษาจีนก็บอกว่าเชีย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 ใช่ไหมคะอ่าเชียเชียภาษาจีนบอกว่าแปลว่าขอบคุณและ thank you ภาษาอังกฤษ thank you teacher thank you teacher and thank you teacher นิดหน่อย thank you mommy โอเค อันนี้ก็คือการกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ ต่อไปเด็กๆดูภาพนี้ค่ะ ถ้าเด็กเดินชนเพื่อน เด็กคนนี้เดินชนเพื่อนเขากล่าวคำว่าอะไรขึ้นมาทันทีเลยคะ ขอโทษ ขอโทษนะตัวเองก็ขอโทษนะ excuse me yes excuse me ขอโทษนะคะ เราจะต้องไม่อายถ้าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คนอื่นเจ็บ หรือถ้าเราทำให้เขาเจ็บจริง ๆ เราเป็นฝ่ายผิด เราก็ต้องยอมรับว่าเราทำผิดเราต้องขอโทษเพื่อนนะคะ อ่า คุณครูมีภาพนะคะ นี่ค่ะคำว่าขอบคุณเชี่ยเชี่ยเนี่ย มีมีภาพสองภาพเนาะอ่ะเดี๋ยวกลับไปก่อน เชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณ เชี่ยเชี่ยเด็กพูดสิโอเค เชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณนะคะ เป็นมารยาทที่ดีมากเนาะที่เราควรจะกล่าวนะคะ ภาพใดที่เป็นภาพที่แสดงคำว่าเอ่อเป็นภาพที่แสดงคำที่จะต้องพูดว่าขอบคุณนะคะอ่าภาพที่หนึ่งเหมือนที่ครูแอนสอนไปเมื่อกี้แหละ ภาพที่สองอ่าภาพที่หนึ่งเห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่งเด็กคนนี้ชนเพื่อน แล้วเขาก็กล่าวคำว่าอะไรอ่าภาพที่สองเด็กคนนี้ได้รับของจากผู้ใหญ่เขากำลังเขาจะต้องพูดคำว่าอะไรคะ ไหนใครตอบข้อหนึ่งไหนใครตอบข้อสองอ่ะมาดูนะ ข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องแอดแอดข้อหนึ่งถูกหรือผิดคะ ผิด ข้อหนึ่งจะต้องพูดคำว่าขอโทษนะคะ ต่อไปดูข้อสองแน่ถูกต้อง ข้อสองก็คือ กล่าวคำว่าเชี่ยเชี่ยขอบคุณค่ะนะคะอ่าวันนี้คุณครูก็ จบการนำเสนอเรื่องการพูดเพียงเท่านี้นะคะ การพูดที่ดีจะต้องพูดจามีหางเสียง ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับ และเมื่อเราทำผิดเราก็จะต้องกล่าวขอโทษทุกครั้ง และเมื่อมีใครให้ของเราหรือทำให้เรามีความสุข เราควรกล่าวคำว่า ขอบคุณใช่ไหมคะอ่าอย่าลืมนะคะ การพูดจาไพเราะมีหางเสียงสุภาพอ่อนน้อม เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนพึงปฏิบัตินะคะ วันนี้คุณครูแอนไม่มีการบ้านในคลิปนะคะ แต่จะมีการบ้านใน worksheet นะคะ วันนี้คุณครูแอนลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าเดินชนเพื่อนกล่าวคำว่าขอโทษ ถ้ามีผู้ใหญ่ให้ของขอบคุณ thank you เชียร์เชียร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนในเรื่องมารยาทการพูดนะคะ สวัสดีค่ะ